อาชีพที่อยากทำที่สุดคืออะไรครับ
ผมไม่อยากทำอะไรเลย ผมอยากแค่ใช้ชีวิตไปวันๆ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าในการใช้ชีวิตไปวันๆแบบนี้มันดูแบบไร้แก่นสารหรือว่าไม่ได้มีความหมายอะไรหรือเป็นประโยชน์กับใครเลยนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นครับ การจะใช้ชีวิตไปวันๆของผมได้ มันหมายถึงว่าผมแค่อยากตื่นมากินกาแฟเล่นกับหมา ส่งลูกไปเรียน ออกกำลังกาย รอรับลูก วิ่งเล่นกับลูก พาลูกไปกินอาหารอร่อยๆ ออกไปเดทกับภรรยากลับบ้านนอนอย่างมีความสุขนี่คือชีวิตที่ผมบอกว่าผมอยากใช้ชีวิตเป็นวัน เพราะผมสามารถใช้ชีวิตได้ไง ผมอยากทำอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่ต้องทำอะไรเพื่ออะไรครับ นั่นแปลว่าผมต้องผ่านการใช้ชีวิตอย่างเข้มงวด แล้วก็มีแบบแผนรวมไปถึงมีเป้าหมายอย่างชัดเจนมาก่อนนะครับ เช่นวันนี้ผมรู้แล้วว่าชีวิตของผมเป้าหมายของผมคืออะไร อย่างเป็นทั้งรูปธรรม และมี time frame กำหนด ผมต้องการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นในเมื่อผมรู้โจทย์ชีวิตของผมแล้วว่าผมต้องการมีสุขภาพที่ดี มีการเงินที่รู้สึกว่าไม่ต้องกังวล แล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ มันจึงกลับกลายมาเป็นพิธีการที่ผมรู้ว่าผมจะต้องเข้มงวดกับชีวิต และมีวินัยกับผมมากที่สุดเพื่อที่ผมจะได้สามารถใช้ชีวิตไปวันๆอย่างที่ผมต้องการได้ครับ นั่นคือสาเหตุว่าพอเราทำมันจนเสร็จและจนสำเร็จแล้ว ผมก็เลยสามารถใช้ชีวิตไปวันๆได้ และนั่นคือปลายทางครับ ถ้าถามว่าอาชีพในฝันของผมที่อยากทำที่สุดคืออะไร ผมอยากใช้ชีวิตไปวันๆ